มีนหลับยังอะ
กำลังจะหลับแล้ว
แต่โบ๊ทนอนไม่หลับอะปิดไฟได้ปะ
ไม่ปิดได้ไหมโบ๊ทมีนกลัว
แต่ถ้าไม่ปิดโบ๊ทก็นอนไม่หลับนะมีน
แต่ถ้าโบ๊ทปิดมีนก็นอนไม่หลับไงโบ๊ท
โอ้ย มีนเปิดไฟทั้งบ้านแบบนี้ใครจะไปนอนหลับอะ
โอ้ยก็มีนกลัวความมืดอะโบ๊ทก็เข้าใจบ้างดิ
อะไรเสียงอะไร
โอ้ ย
ทะเลาะอะไรกันวะเฮ้ย้
โอ้ยโอ้ยโอ ย
เอ๊ะอะโวยวายเลยดึกดื่นค่ำคืนแล้วนะเฮ้ย
โอ้ย นี่พี่มีนพี่โบ๊ทเสียงดังอะไรกันครับเนี่ยนี่มันก็ดึกมากแล้วนะ
ขอโทษนะคะโบ๊ทอะค่ะบอกว่าต้องนอนปิดไฟเขาถึงจะนอนหลับแต่มีนกลัวความมืดนี่คะ
ก็ผมอยากหลับอะครับเฮียเปิดไฟแบบนี้ใครจะไปนอนได้อะแล้วไม่หลับพรุ่งนี้ทำงานยังไงเฮียไหนจะบ้านรกขนาดนี้อีกใครจะไปนอนได้สกปรกมากเลย
โบ๊ทว่ามีนเหรอ
ใช่สิมีน
นาทีโบ๊ทอะฮะอยู่บ้านแต่งตัวไม่เรียบร้อยแถมฉี่ยังไม่ยกฝารองนั่งอีก
เอาพอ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 อันนี้อย่าเพิ่งทะเลาะกันมากไปกว่านี้จะฟังเฮียบ้างนะในฐานะที่เฮียเคยผ่านชีวิตคู่มาก่อน ไอการใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับอีกฝ่ายหนึ่งและพยายามปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้เข้าใจไหมไม่งั้นมันก็จะทะเลาะกันอยู่เรื่อย มันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ครับ โบขอโทษนะมีน
มีนก็ต้องขอโทษโบ๊ทเหมือนกันนะ
แล้ว เราสองคนต้องขอโทษเฮียตังด้วยนะครับขอโทษ
ขอโทษนะคะ
น้องมีเงินด้วยนะครับที่มาวุ่นวายอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โบ๊ท เรื่องที่เราจะ เก็บเงินซื้อที่อยู่อยู่ด้วยกันอะ เราค่อยๆหาดีกว่าเนาะ จะได้มีเวลาเก็บเงินด้วยอะ
โบ๊ทก็ว่างั้นเหมือนกันดีใจที่เราคิดตรงกันเนาะ